เหงาอ่ะเขาเดินกันเป็นคู่หมดเลย
เออเหงาอะไรนักหนาเดินไป
ก็ดูดิ
โอ้โห
ทำไมทำไมต้องมีแฟนวะ
ไปไปไปมึงไปเดินนำหน้าไป
อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นหรือไง
เป็นไงบ้างครับบอลเช้านี้
ก็กว่าสิบปีนะครับที่ผมอยู่ภูเก็ตมานะครับ ก็
เพิ่งมาถึงเมื่อวาน
บรรยากาศยอดเยี่ยมครับ ผู้คนยอดเยี่ยม อากาศยอดเยี่ยม แสงแดดยอดเยี่ยมครับครับที่เราพักกันเมื่อคืนคืออ่าวยนนะครับ เป็นบ้านพักด้านนู้นนะครับ เห็นไกลๆสามสี่ชั้นนั่นแหละเอาตรงนั้นครับ
เป็นบ้านพักโทนี่สตาร์ค
อ่า
เสียงดังอยู่หลังเดียวเลยเหี้ยคือนะ
ใช่ครับแล้วโคตรสงสารบ้านอื่นเขาเลยโอ้
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ามันกำลังเข้าที่เข้าทางไปหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ ดอกดื่นค่ำคืนกับบรรยากาศสบายๆริมทะเลนะฮะอยู่
พี่พี่มีความพี่มีความรู้สึกว่าวันแรกอะเราใส่สุดอะไอสัตว์พรุ่งนี้กลับไหม
ใช่ พรุ่งนี้หมดปอกถลอกเลยนะฮะพรุ่งนี้เราก็เจอกันเที่ยงๆที่สกูตเตอร์บาร์นะครับผม
ไม่รู้เขาด่าหัวหรือเปล่า
นี่มาตอนยามเช้ามาเดินเล่นนะตอนนี้นะ
และ ใช่ครับ และที่สำคัญไม่ได้นอนวันเดียวนอนสองคืนด้วยครับ
กัน ไม่รู้เขาจะด่าตอนไหน
ขอขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่มาพักที่อ่าวยน เมื่อคืนด้วยนะครับ และคืนนี้ด้วยนะครับ เดินได้แบบ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาเนาะ
ใช่
ลองดูภูเก็ตไม่ไกล
เขาบอกแล้วเที่ยวเมืองไทยไปได้ได้ทุกเดือน
ใช่ไม่ไกลไม่ไกลน้อย
ไม่ไม่ไม่ ไม่แพงด้วย
จองล่วงหน้าถูก
ใช่วางแผนการเดินทางดีๆ ที่พักการเดินทาง ผมว่าทุกอย่างแม่งโอเคมาก เรามากัน ในราคาที่โคตรประหยัดครับ จริง
ขอบคุณเต็ปกับอาจารย์อ้อนด้วย
ใช่ครับขอบคุณพี่เต้พี่ออนด้วยนะครับ
ที่ดูแลเราอย่างดีดูแลเราอย่างดี
เฮ้ยนะ
พาไปไหนเนี่ย
พามาย่านเมืองเก่าครับของภูเก็ต แล้วก็จะเป็นร้านกาแฟชื่อร้านแคมปัส
ตอนนี้เราอยู่ร้านกาแฟแคมปัสนะครับใจกลางเมืองเก่าภูเก็ต นะ แวะดื่มกาแฟก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเดินถ่ายรูปเล่นพาเจ๊พาเจ๊คิมไปถ่ายรูปเล่น
เราต้องล้างคอก่อนด้วยกาแฟ ในยามสาย
ร้านนี้ดีนะบรรยากาศสวย นี่นะครับ ปาร์ตี้ถ่ายรูปครับ
ๆหมากรรมถ่ายรูป
ปาร์ตี้ถ่ายรูปเจคิมครับ เจคิมบอก มาทั้งทีนะถ่ายให้คุ้มๆหน่อย
ต้องถ่ายรูปแปดแสนหมื่นสามพันรูป
เออ
สนใจพาหนูเดินข้ามถนนไหม เจ๊น้ำแห่งเมืองภูเก็ต
ไปค่ะ
ค่ะทัวร์ทัวร์จีนเทน้ำ
เลี้ยว เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
หนูไปยังไงเลี้ยวปะ
เนี่ย เนี่ยยี่ผายขนาดเดินยังเผลอ ปวดหัว ขนาดเดินยังทำท่าเผลออ่ะ นะครับตอนนี้ เราอยู่กับน้องกิ่งนะครับ
เดี๋ยวเพราะว่าเราเราจะไม่อยากอยู่กั่บใครแล้วก็
ก็อันนี้ที พี่จำขายอย่างนี้ไง
ใช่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 เดี๋ยววันนี้ เราต้องพาน้องกิ่งไปถ่ายรูป
ค่ะบิกินี่เพราะว่าน้องกิ่งต้องกลับแล้ว
ใช่บิกินี่ ถูกต้อง โคต้าได้เท่านี้
เพราะว่า โควต้าได้เท่านี้
เหรอเอ้ยสวัสดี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  สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันแล้ว
สวัสดี
สวัสดีครับผมเรามาเยี่ยมเยียนกันถึงที่
มันมีฝรั่งนอนข้างห้อง
เดี๋ยวตอนเย็นมาหาใหม่งั้นนะเดี๋ยวไปหาอะไรทานก่อน
เบียร์เย็นมากตอนเย็น
ตอนเย็นนะเดี๋ยวตอนเย็นมาหาใหม่โอเคครับเจอกัน
เจอกัน
อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน เดี๋ยวขึ้นเอฟเฟกต์หัวใจให้ด้วยนะตรงเนี้ย คู่จิ้น
คู่จิ้นลิงกับหมา
คู่จิ้นเรียกมาแม่นขำกิ้งโธ่
เหงาว่ะเขาเดินกันเป็นคู่หมดเลย
เดี๋ยวเหงาอะไรนักหนาเดินไป
ก็ดูดิ
โอ้โห
ทำไมทำไมต้องมีแฟนวะ
ไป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 เดินนำหน้าไป
อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นหรือไง
เดินนู่นคู่จิ้นอยู่หน้าไปจะตามคู่จิ้นดิ
เออ
วุ่นวายสุดๆไปเลยครับ
ก็จะเป็นทัวร์ทุบทุบทัวร์ละไม่เอ็นทัวร์นะครับก็ตอนนี้เราจะพาไปร้านกาแฟต่อร้านต่อไป
ใช่
ก็คือร้านที่สามารถล้างรูปล้างได้ล้างดีล้างทั้งวัน
บอกเลยว่าอันนี้แดดจริงนะไม่ใช่แดดปลอม
แดดสังเคราะห์
แดดจริงๆ โอ้
คอนเทนต์วันนี้คือมาภูเก็ตต้องกินกาแฟกี่แก้ว
ไอ้เหี้ยกูตาจะแข็งกันเลยใช่ไหม ตากูจะแข็งกันแล้ว
คาเฟ่ทุกร้าน กูก็ต้องถ่ายรูป
ตาพี่ตาถึงตาพี่จะแข็งไข่พี่จะแข็งโอเค
หนูก็แข่งเหมือนกันแหละหัวนม
โอเค สุดสุดยอดต้องงั้น
สู้
ก็ด้านหลังก็จะเป็นทั้งสตูดิโอ รับล้างฟิล์ม รับซ่องกล้องฟิล์ม หลาย ๆ อย่างครับ ลองเข้าไปดูครับ
ใช่ คือ ตอนแรกที่มาก็ยังขาย ภาคหลัง
นี่นะครับน้องน้ำนะครับมาถึงก็กล้องพังครับปวดหัวกันจริงๆถ่ายไปสองสามรูปก็พัง
กองผัง
แต่ที่นี่มีร้านรับซ่อมนะจ๊ะภูเก็ตมาได้ว่านใจว่านใจ
ข้างหลังเป็นร้านอาหารครับมา
ที่นี่ไม่ใช่กาแฟร้านกาแฟ
ตกตะลึงร้านกันครับ ของเขินไม่เอาแล้ว
ตกตะลึงในความสวยงามของร้าน
อันนี้ชื่อร้านว่านใจครับ มันจะเป็นชื่อย่านหนึ่งของฮ่องกงนะครับ ก็คือเหมือนเขายก เขาเรียกว่าอะไรนะ ยกกลิ่นอายของหนังยุค แปดสิบ
inspire inspire
เก้าสิบ inspire นะครับ มาจากหนังพวกหว่องกาไว อันนี้เรื่องจริงกูถามแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ใช่กูถามแล้ว
บาริต้าสาวชื่อจางมันอี้ที่ที่
ชื่ออะไรนะ
อ้วนอ่ะจางมันอี้
เอออ๋อดาราเก่าอะนะ
ใช่เนี่ยเนี่ยลูกสาวเขา
ครับ ผมรู้จักแต่
ชื่อจางอี้ม่ง
<laughs> กูจะเล่นแล้วไม่เล่นดีกว่า
อ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่นี่
อามีอามีเดพรื้ครับ
ไม่ใช่ที่นี่มีอะไรบ้าง
ที่นี่ขายก็เป็นเมนูแบบว่า
คาเฟ่
คาเฟ่ก็กาแฟชาชาเขียว แล้วก็อะไรวะชากลางลาวไม่มีบ้านหรือเปล่า
ผลไม้เด็ดมาก
แต่แล้วก็ด้านหลังนะครับจะก็จะเป็นโซนที่แบบว่าของพวกสายกล้องฟิล์มมีรับล้างฟิล์มรับซ่อม และมีร้านอาหารด้วย แล้วก็มีร้านชาผลไม้นะครับ ข้างหลังร้านเดียวกันเลยนะ ชื่อว่าฮิปหนึ่งศูนย์แปดลงเตรียมนะครับ บอกเลยว่ายอดเยี่ยมผมกินจะหมดแล้วด้วยครับ เออเออมองกล้องอย่างนั้นมองไว้
เรามองบนดิมองบนอ่ะ มองล่างมองไหนมองบน
ไม่เลยว่าน้ำเดิน
เบื้องหลัง
แต่อ้วนใช้แอปอะไรถ่าย
กูบอกกล้องเฉยๆโอ้ย
ไหนดูดิ น้ำเดินเลยเหรอ นะถึงขั้นน้ำเดินเลยนะเนี่ยดูซิ
หล่อปะล่ะ
photo set ไงเดี๋ยวลงไป photo set
เออวันนี้เราจะมาพบกับเฉาก๊วยที่ไม่ใช่ชากังลาวนะครับ แต่ว่าเป็นโอเอ๋ว
วันนี้เดี๋ยวพาไปกินขนม โอเอ๋ว โดยมาร์ทและเจสี่ ในการรีวิวให้ ใน
แต่อ้วนบอกว่าโอเอ๋วทำมาจากเออมีส่วนผสมของกล้วยแบบเป็นวุ้นมีกล้วยเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเอาโอเอ๋วเฉาก๊วยค่ะ
ถั่วแดงก็อร่อยนะถั่วแดงก็อร่อยใส่ถั่วแดงก็ด้วย
อ่ะอ่ะเอาถั่วแดงด้วยค่ะ เอายี่สิบบาทค่ะ
อืม
นี่ค่ะ คะไม่ไม่มีแบงค์ร้อยเลยค่ะ
โอ้ยคือ
นี่คือโอเอ๋ว
อะไรครับ
โอเอ๋วคือตะอ้วนบอกว่าเป็นวุ้นกล้วยที่มีผสมจากกล้วยแล้วมีรสชาติกล้วยใช่ไหมคะลุง
อยู่ใต้ไม่มี
โอเอลคืออะไร
ตักอยู่ใต้อยู่ใต้ตักขึ้นมาตักขึ้นมา
นี่ครับ
เออ
เอออันนี้เฉาก๊วยครับแล้วก็มีโอเอ๋ว
ใช่ผสมกับกล้วยด้วย
คือเขาหัวใจกลางเราปะ
ให้มากินป้อนป้อนป้อนสิป้อนสิป้อนสิ
เออคือ
อืม
นี้หวานเจี๊ยบนี่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ มวนซื่นสุดๆมวนซื่นสุดๆ
Very good
อันนี้ก็ <laughs> เดินสายกินน่ะบอกเลยวันเนี้ย
กินมั่น ขอกินหน่อย
ไหนมีมี
ถ่ายรูปหน่อยไหมล่ะ
ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ
มันเป็นแบบว่า
ไหนชิมดิไหนชิมดิ
ไม่ไม่มันต้องลองกินว่ามันเป็นของ
รสชาติเป็นไง เหมือนอะไร
มันแป้งที่เอาเหมือนมาทำ เนาะอะไรวะเนี่ย
อืม
เหมือนโตเกียวปะ
อืม
ไม่เหมือนแป้งที่เอามาทำถังแตก
เหมือนถังแตกกรอบ
อืม
แต่กรอบและอร่อย
อืม กรอบนุ่ม
อร่อย
กรอบนุ่มนะ
อืมอร่อย
อ่าโอเค
เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่ะ ยี่สิบบาท
เฮ้ยยี่สิบไหมเอาเบอร์ไปฝากใครบ้าง
ครับ
ครับวันนี้ช่วงเย็นเนาะเปิดช่วงเย็นนะครับพี่
ไปช่วงเย็นครับ ตอนนี้เพลียแดดมากเลยครับ เมาค้างด้วยครับ
<laughs> เราค้างด้วย
แดดและ
ตรงแถวนี้เส้นนี้เขาเรียกว่าอะไรถนนเส้นนี้
อ่าถนนเยาวราชครับ
ถนนเยาวราชเนาะไงก็เจอตอกนี้ก็แวะช้อปปิ้งกันได้
ครับไป
นี่
บอล
เฮ้ย
เอากูไหม
สวยนะคะซิกซิเวอร์
ใช่เฮ้ยหนุนพี่เขาหน่อย
เก็บต้อง
ยังไงเราสบายดีนะครับ อายเลยตั้งแต่งานนั้นก็แบบ ไม่รู้จักเราเลย
เฮ้ย
เอาผมไหมครับ
ดีดีดี
น้ำไฟใช่ไหม
อุดหนุนพี่เขาหน่อยอุดหนุนพี่เขาหน่อย
เอานี่เหรอให้พี่ใส่ตัวนี้เหรอ
อุดหนุนพี่เขาหน่อย
ได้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 
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
จัง
น้องไม่พอ
นี้เขาเรียกว่าถนนเยาวราชเนาะ
ใช่ครับเยาวราช
ใครมาเจอตอกนี้ก็แวะช้อปปิ้งแวะนั่งเล่นกันได้
มาเยี่ยมเยียนได้
ครับซื้อกล้องใหม่เลยเหรอ
ไม่รู้ งานนี้สงสัยอย่างเดียว